โอเค สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนอย่างเป็นทางการกันนะครับ วันนี้พบกับขิมหรือพี่ขิมติวสอบราชการ วันนี้ต้องบอกตรงๆก่อนนะครับว่าธีมหลักของเราไม่ได้มาเฉลยข้อสอบ ที่เรียงข้อกัน วันนี้ธีมหลักของผมสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะคุย เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องคุยกันก่อนด้วยเนาะแต่ว่าเราแทบไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยครับ หลายคนผมเจอปัญหา หลายคนทักมาถามหลังไมค์หลายคนทักมาบ่นดีกว่า บ่นกันหลังไมค์ครับว่าพี่ขิม ทำข้อสอบไม่ทัน ซึ่งพี่น้องครับการทำข้อสอบไม่ทันความร้ายแรงมันคืออะไร สมมุติว่ามีข้อสอบอยู่100ข้อถูกไหมครับ100ข้อ สมมุติว่าเราทำไปทั้งหมดอยู่ประมาณ40ข้ออะทำไป40ข้อนะซึ่ง40ข้อเนี่ยมันคือการที่เราทำถูกไหมครับการที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยโอกาสถูกใช่ไหม โอกาสถูกเนี่ยมันก็ต้องมีมากแหละเพราะมันได้ผ่านกระบวนความคิดมาแต่พี่น้องครับสังเกตไหมครับว่าไอ้60ข้อข้างหลังเนี่ยครับ พอมันไม่ได้ถูกทำเลยเนี่ยที่เหลือมันคือการเดาเลยโอเคไหมหรือบางทีไม่มีแม้แต่โอกาสจะได้เดาด้วยซ้ำถ้าเวลามันใกล้หมดจริงๆถูกปะดังนั้นความหมายก็คือ60ข้อเนี่ยครับ มันมีค่าเท่ากับทำไม่ได้เลยถูกไหม ทำไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ที่เคยอ่านมาทั้งหมดเนี่ยครับพี่น้องครับศูนย์เปล่าไปเพราะการทำไม่ทันเลยเนาะ ดังนั้นพี่น้องครับในเมื่อมันเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ10วันวันนี้ผมอยากจะมาแชร์นะครับเป็นวิธีการเรียนรู้ของผมแล้วกันนะ ก่อนที่ผมจะทำข้อสอบก่อนที่ผมจะเตรียมตัวสอบว่าผมทำอะไรกับมันบ้างโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่ะพี่น้องครับถ้าเข้าใจแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ปรับ mindset กัน ถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วลุยตามกับผมมาเลยครับผมมาพี่น้องครับเรามาดูกระบวนการก่อนละกันกระบวนการที่จะทำให้เราเนี่ยครับกลายเป็นคนที่สอบผ่านอย่างเช่นในที่นี้เราจะสอบผ่านกพ.สอบผ่านครูผู้ช่วยสอบผ่าน ท้องถิ่นสอบอะไรก็ตามครับพี่น้องครับ ในเบื้องต้นตอนที่เราเริ่มฝึกเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการทำนะไปกับการฝึกข้อสอบไปกับการอ่านไปกับนั่นนู่นนี่ผมให้เป็นกระบวนการเริ่มต้นละกันครับไอกระบวนการเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านถูกไหมคงไม่มีใครไปเริ่มต้นทำข้อสอบในห้องสอบถูกปะ กระบวนการเริ่มต้นเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่านหนังสือวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงเพื่อที่อะไรครับพี่น้องเพื่อที่ให้เราทำเป็นถูกไหม ทำเป็น และหลังจากนั้นนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกลบคูณหารแก้สมการเศษส่วนเปอร์เซ็นต์ร้อยละตารางวิเคราะห์อะไรของมันก็แล้วแต่เราทำทั้งหมดเพื่อที่ให้ทำเป็น แต่พี่น้องครับพอเราทำเป็นเสร็จเนื่องจากมันอยู่ที่บ้านนะพี่น้องบางจังหวะบางทีถามก่อนครับเราไม่เคยจับเวลาเลยถูกไหม ไม่จับเวลามันกลายเป็นว่าอ้าวบางข้อของเราเนี่ยครับใช้เวลาทำนู่นเนาะ10 นาทีเนาะโอเคป่ะบางข้อใช้เวลาทำ2 นาทีบางข้อใช้เวลาทำ15 นาทีถูกไหมนี่แหละซึ่งมันเป็นบ่อเกิดของการทำไม่ทันถูกป่ะพี่น้องโอเคหลังจากที่เราทำข้อสอบเป็นแล้วนะครับพี่น้องครับวันเนี้ยวันที่เราสอบ พอวันที่เราสอบเนี่ยครับโอเคพอเราทำเป็นแต่ถ้าเราทำข้อสอบไม่ทัน ความรุนแรงก็คือโอกาสที่จะไม่ผ่านมันสูงมากถูกปะ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเสียดายสุดๆเลยอะพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันที่สอบเนี่ยครับ คนที่ทั้งทำข้อสอบเป็นและก็ทำข้อสอบทัน มีโอกาสที่จะผ่านสูง คำว่าทำทันของผมนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่ามี100ข้อต้องทำทัน100ข้อนะครับความหมายก็คือส่วนใหญ่ทำทันโอเคไหมครับอาจจะมีบ้างครับที่ต้องตัดทิ้งไปบ้างอาจจะมีบ้างที่ทำไม่เป็นจริงๆนะแต่โดยส่วนใหญ่แบบเกิน 80-90% นะอันนี้ได้ผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว โอเคปะนี่แหละถึงจะมีโอกาสสอบผ่าน อันนี้คือหลักการกันก่อนนะพี่น้องนะซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้ครับพี่น้องครับมา วันนี้ผมขออนุญาตนะครับวางแผนให้พี่น้องแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเราควรจะวางแผนในการอ่านใน10วันนี้อย่างไรดีนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เวลาในการสอบกันก่อนดีกว่า วันนี้ผมรับผิดชอบทางด้านวิชาความสามารถในการวิเคราะห์นะ ซึ่งความสามารถในการวิเคราะห์ทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าจะมีกันอยู่50ข้อ50ข้อนะครับพี่น้องครับข้อสอบทั้งหมดมี100ข้อถูกไหมครับ100ข้อเอา3ชั่วโมงนะ ผมขอตีแบบนี้ก่อนละกันนะพี่น้องนะ100ข้อ3ชั่วโมง ซึ่งไอ้วิชาความสามารถเนี่ยความสามารถในการวิเคราะห์เนี่ย เอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็ถูกแบ่งเป็น2อันอีกถูกไหมแบ่งเป็นคณิตกับไทย คณิตเนี่ยครับทั้งหมดมันมีอยู่30ข้อแต่ไทยเนี่ยครับมันมีทั้งหมดอยู่ประมาณ50ข้อซึ่งจะแบ่งเป็นหัวไทยมีอยู่ประมาณ20ข้อรวมกันทั้งหมดมี50เนาะซึ่งจะแบ่งเป็นหัวข้ออะไรตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดซะว่าผมไม่รู้ก่อนละกันนะพี่น้องครับดังนั้นว่าวันนี้เดี๋ยวพี่น้องกลับไปฝึกนะครับอันนี้เริ่มจะได้ฝึกแล้วเห็นไหมว่าเราเริ่มมีสโคปแล้ว ว่าคณิตศาสตร์เนี่ย30ข้อเนี่ยตอนฝึกอยู่กับบ้านพยายามฝึกอย่าเกิน90นาทีคำว่า90นาทีคือ 1.5 ชั่วโมงถูกไหมครับ1ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละ ถูกปะ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดพี่น้องอ่ะทำเวลามากเกินกว่านี้พี่น้องจะไปเบียดวิชาอื่นจะไปเบียดวิชาอังกฤษ จะไปเบียดวิชากฎหมายถูกไหมซึ่งเอาจริงๆอ่ะอังกฤษเนี่ยบางจังหวะที่มันเป็น passage ยาวๆเนี่ยพี่น้องครับมันก็ต้องใช้เวลาในการอ่านเหมือนกันถูกป่ะดังนั้นตอนนี้เรามีเป้าหมายของการฝึกไว้ก่อนในอีก10วันที่เหลือว่าเดี๋ยวเราจะฝึกประมาณ30ข้อ90นาทีหรือก็คือเป็นการตก1ข้อนะครับ1ข้อเนี่ย3นาทีโอ้โหพี่เข้ม1ข้อ3นาทีบ้าหรือเปล่าแล้วจะทำยังไง นี่แหละพี่น้องครับมันเลยเป็นเทคนิคที่เริ่มมาอ่ะพี่น้องมาดูตามนี้นะ ผมขอเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าหนึ่งในสาเหตุ ที่เราทำข้อสอบไม่ทันเพราะอะไรครับ เพราะเราเนี่ยครับไปเสียเวลากับข้อที่ต้องคิดเยอะๆ ถูกปะ คือกูรู้แน่นอนว่าข้อเนี้ยกูคิดได้แน่แต่กระบวนการเองเยอะเหลือเกินเองเอาไอ้นี่ไปบวกเองเอาไอ้นั่นไปคูณคูณเสร็จไปหารโอ้โหปวดหัวมากๆหรือเราไปเสียเวลากับข้อที่คิดไม่ได้ คิดไม่เป็น อ่ะ ประมาณนี้นะพี่น้องครับผมก็เลยจำลองข้อสอบมาให้สังเกตนะว่าวันนี้ผมไม่ได้ปล่อยข้อสอบมาก่อน ผมไม่ได้ปล่อยข้อสอบมาก่อน ผมอยากให้พี่น้องดูข้อสอบแบบนี้ไปสดๆกับผมละกัน สมมติว่ามีข้อสอบอยู่ชุดหนึ่งเปิดหัวมาเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง เตรียมพร้อมนะ1 2 3 ปุ้ง อ่ะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะพี่น้องนะผมเอาข้อสอบมาแค่5ข้อแล้วกันเห็นไหมเมื่อกี้1ข้อ3นาทีถูกปะจริงๆ5ข้อเนี่ยควรเสร็จใน15นาทีถูกไหมครับ15นาทีนี่คือข้อสอบวิชาคณิตนะ ควรเสร็จใน15นาที โดยปกติแล้วพี่น้องถ้าพี่น้องไปถึงห้องสอบเข้าไปในห้องสอบ เปิดกระดาษคำถามเสร็จปุ๊บสิ่งที่พี่น้องทำคืออะไรโอเคครับกูนั่งไล่ทำตั้งแต่ข้อแรกเลยอะถัง A มีอัตราส่วนแป้งต่อน้ำตาลปั๊บปั๊บนั่นนู่นนี่สมมุติว่าทำข้อนี้ได้แล้วกันโอ้โหกูทำยังไงวะเนี่ยเอามาตั้งเลยครับจุดทศนิยมเอา5ต่อ1เสร็จแล้วอุ้ยงัดกระบวนการคิดนั่นนู่นนี่อะไรต่างๆนานาแล้วบางทีเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสมมุติว่าข้อแรกเนี่ยใช้เวลานานมากเลยใช้เวลาไป10นาที ผมถามก่อนว่า เกินไหม คราวนี้มันจะเกินไหมพี่น้อง เกินถูกปะเห็นปะพี่น้องว่าพี่น้องไปเสียเวลากับข้ออะไรไม่รู้อ่ะเป้าหมายของเรา5ข้อควรจะต้องทำเสร็จใน15นาทีแต่เรากดข้อแรกไป10นาทีแล้วเนี่ย ใช่ครับนี่แหละพอมีข้ออื่นๆอีกอ่ะมันก็เลยทำให้เราทำไม่ทัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีตาวิเศษอะสมมุติเรามีตาวิเศษนะมีตาวิเศษที่ เราเปิดข้อสอบมาปุ๊บ แล้วเรามีแสงออกเลยครับว่าข้อสอบข้อไหนมันง่าย ดูนะ ปฏิกิริยาของเรากระบวนการทำจะเปลี่ยนไปทันที สมมติว่าเรามีตาวิเศษแล้วนะ เปิดปุ้ง เห็นปะ พี่น้องผมถามก่อนผมทำตาวิเศษมาให้ ข้อ2เนี่ยจริงๆง่าย ข้อ3จริงๆก็ง่ายข้อ5จริงๆก็ง่าย ถ้ามีตาวิเศษแบบนี้ปุ๊บผมถามก่อนว่าโฟกัสพี่น้องพอเจอข้อสอบพี่น้องจะเริ่มทำที่ข้อไหนครับ เห็นไหมครับว่ากระบวนการปฏิกิริยาเราเปลี่ยนไปทันทีเลยถูกปะเราจะไม่ยุ่งกับข้อ1เด็ดขาดกูรู้แน่นอนข้อ1เสียเวลาแน่นอนกูทำข้อง่ายก่อนถูกไหม เราอาจจะทำข้อ2ถ้าเราถนัด เห็นแล้วว่ามันเป็นโจทย์อายุอ้าวกูถนัดกูทำอารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะโอ้โหโจทย์ข้อนี้มีเศษส่วนนิดเดียวเองแล้วโจทย์ไม่ยาวอ่ะกูทำข้อ5ก่อนนี่หว่า เห็นไหมครับพี่น้องครับแล้วสมมุติว่าข้อ5พี่น้องทำไวพี่น้องทำ1นาทีอ่ะ ทำแบบไม่รนนะทำแบบสบายๆข้อนี้ครับเป็นการแบ่งสัดส่วนสมมุติทำ2นาที เห็นป่าวว่าเนี่ย2ข้อเนี่ยพี่น้องยังทำอยู่ในเวลาแค่ข้อเดียวด้วยซ้ำ ถูกไหมแล้วคราวนี้เวลามันจะเหลือมากมายเลยพี่น้องข้อที่1สมมุติว่าทำสมมุติว่าข้อ4ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ทิ้งมันไปเลยครับพี่น้องครับ เพราะข้อที่เราทำได้เนี่ยมันเกินเป้าหมายของเราไปแล้วเห็นไหมอันนี้มีตาวิเศษนะมีตาวิเศษแต่ผมถามก่อนครับพี่น้องครับว่า จริงๆแล้วเรามีตาวิเศษนั้นไหมครับ ปัญหาคือเราไม่มีถูกป่ะ แล้วเราจะสร้างตาวิเศษมันขึ้นมาได้ยังไงอันนี้คือปัญหาต่อ เราจะสร้างตาวิเศษมันขึ้นมาได้ยังไง ตาวิเศษครับมันคือโจทย์ที่เรา1ครับ ทำเป็น2ครับก็คือทำเป็นก็คือทำถนัดนั่นแหละ2ครับก็คือโจทย์ที่ออกมาซ้ำๆนี่ครับออกมาซ้ำๆอ่ะไปต่อนะผมไปต่อปุ๊บ ฝึกบริหารเวลา ในคณิตศาสตร์เนี่ยพี่น้องครับโดยส่วนตัวพี่ขิมเวลาทำ สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าข้อสอบเราต้องการ 60% นะ สมมุติว่าใน part คณิตศาสตร์นะใน part คณิตศาสตร์มีกี่ข้อละมี30ข้อนะ30ข้อ ถ้าอยากจะเอาแค่ให้ผ่าน 60% มันคือ18ข้อถูกไหมครับนี่คือเป้าหมายพี่ขิมนะ เป้าหมายพี่ขิมได้18ข้อแสดงว่าพี่ขิมสามารถทิ้งข้อสอบนะครับ ทิ้งข้อสอบไปได้12ข้อเลยถูกไหมพี่น้อง ไอการทิ้งนี่คือไม่จำเป็นต้องทิ้งทั้งหมดนะถ้าทำได้ก็ทำนะแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องกดดันขนาดนั้น แล้วข้อไหนล่ะที่พี่ขิมจะทำ1ครับ เป็นข้อที่พี่ขิมถนัด รูปแบบแบบนี้พี่ขิมเจอทีไรกูก็ทำได้แน่นอนพี่ขิมทำ โจทย์อายุขึ้นมาเป็นโจทย์แค่สมการเฉยๆพี่ขิมทำ อนุกรมข้อนี้ พี่ขิมดูง่ายพี่ขิมทำโอเคป่ะอันเนี้ยมันแล้วแต่คน แล้วเราจะสร้างโจทย์ข้อถนัดนั้นได้อย่างไร แน่นอนครับพี่น้องครับเราก็ต้องรู้จักรูปแบบซ้ำๆนี่ keyword มันอยู่ตรงนี้แหละ คือโจทย์กพ.เนี่ยมันจะมีโจทย์ประเภทหนึ่งที่แบบไม่ว่าจะกี่รอบมันก็จะชอบออกแบบนี้ รูปแบบอนุกรมอย่างเงี้ยมีอยู่หนึ่งรูปแบบออกเกือบทุกรอบรูปแบบบวกลบธรรมดาเนี่ยเนี่ยออกทุกรอบ แล้วโจทย์แบบไหนพี่ขิมจะทิ้งล่ะ แน่นอนครับโจทย์ที่พี่ขิมเนี่ยอ่านปุ๊บไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่รู้จัก ขออนุญาตนะครับว่าวันนี้เราจะไม่คุยกันว่า เราทำไม่เป็นสักข้อไม่เอานะเพราะมัน10วันจะสอบจะไม่คุยแบบนั้นนะว่าทำไม่เป็นสักข้อทำอย่างไรโอเคไหม โจทย์ที่ไม่เคยทำมาเลยเนี่ยแน่นอนครับนอกจากมีเวลาเหลือจริงๆจะย้อนกลับมาลองทำส่วนใหญ่จะทิ้งไปเลยครับเห็นป่ะเพราะว่าผมสามารถทิ้งได้ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบอยู่กับมันเนี่ย เป็นงมไม่ต้องไปอยู่ แล้วโจทย์ไหนที่พี่ขิมจะมาทำทีหลังแน่นอนครับ โจทย์รูปแบบซ้ำๆนี่แหละแต่รู้แล้วว่าเป็นซ้ำๆที่เสียเวลาเยอะ โอเคนะ แล้วพี่ขิมจะไปหาโจทย์รูปแบบซ้ำๆมาจากไหน ตรงเนี้ยประเด็นซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ครับมีพี่น้องหลายท่านก็คือได้ดูคลิปย้อนหลังการสอนขิมนี่แหละ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูนะขอเปิดใน YouTube ให้ดูเลยละกันพี่น้องครับ คลิปมันจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องสมมุติว่าวันนี้เป้าหมายพี่น้องตั้งใจว่าจะฝึกเรื่องอนุกรม พี่น้องจะเปิด YouTube พี่ขิมมาเลยครับนี่พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่าพี่ขิมติวสอบราชการ อันนี้ฟรีนะไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะครับสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ได้มาขายอะไรอันนี้ฟรี ปุ๊บเสร็จแล้วโดยปกติสมมุติว่าเอา เอาโจทย์สักอันแล้วกันอ่ะเนี่ยเฉลยกพพิเศษละกันสมมุติว่าวันนี้ในนี้มี10ข้อ พี่น้องครับ โอ้ติดโฆษณาอีกละ เดี๋ยวรอดูโฆษณากันสักครู่นะไม่ต้องรอดูโฆษณาก็ได้ครับเดี๋ยวผมสลับไปอีก account หนึ่งของผมแล้วกันaccount นี้ไม่มีโฆษณาพี่น้องครับแล้วคราวนี้ตอนที่พี่น้องฝึก สมมติว่าเป้าหมาย10วัน พี่น้องจะเอาเรื่องอนุกรม พี่น้องก็ดูวันละ1อันเลยนะพี่น้องดูอนุกรมวันละ1อันเลยนะดูอนุกรมดูไป1ข้อดูไป2ข้อดูไป3ข้อ4ข้อ5ข้อพี่น้องดูจบ4ข้อ5ข้อคิดตามหมดแล้วต่อกัน แล้ววันถัดไปครับพี่น้องครับพี่ขิมติวสอบราชการปุ๊บ วันถัดไปครับพี่น้อง มาดูนี่มาดูอันอื่นแล้วกันดู นี่เฉลยข้อสอบจริงสังเกตนะว่าผมไม่อยากให้ทำข้อสอบที่ง่ายกว่าปกติ อยากให้ทำจากข้อสอบจริงนี่แหละเพราะตอนนี้ มันต้องทำจากข้อสอบจริงแล้วถูกไหมเพราะเราจะสอบจริงๆแล้วสมมุติว่าวันนี้พี่น้องครับวันที่2แล้วพี่น้องมาเปิดอนุกรมรอบ1เมษาพี่น้องก็เปิดมาครับเปิดมา แต่คราวนี้เราเปิดมาอย่างมีเป้าหมายนะ พี่น้องมาค้นหาก่อนครับว่าอนุกรมปึ๊บ ปึ๊บข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6มันมีข้อไหนบ้างที่รูปแบบการทำมันเหมือนกับข้อเมื่อวาน โอเคปะเห็นปะ มันจะมีอีรูปแบบเนี้ยมันจะมีไม่กี่รูปแบบหรอกเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเลขเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็มักจะบอกว่าข้ามเลขไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีการข้ามลงข้ามเลขอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วนะสมมุติวันที่2เนี่ยพี่น้องครับมาเปิด วันที่3พี่น้องไปเปิดอีกเอาวันนี้อยากได้อะไรอยากสอบ paper ใช่ไหมสอบ paper มาเปิดข้อสอบ paper เอาเปิดเลยครับ ไม่เอาเงื่อนไขสัญลักษณ์เอาเป็นโอ้ยมีเยอะเหลือเกินจะเยอะอะไรขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหนี่เปิดมายังไม่หมดเลยนะเนี่ย เอามานี่รอบนี้ เริ่มมาปุ๊บ
มันก็เลยกลายเป็น x
อนุกรมมีไหมข้อนี้
เริ่มจะมาเยอะกับ
ไม่มีอนุกรมมีไหม
รอบรูป จำนวนแรกคือ
ไม่มีอนุกรมนะถ้าไม่มีอนุกรมก็เปลี่ยนอันเนี้ยพี่น้องครับแล้วพอพี่น้องอะครับดูแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องจะเริ่มเจอว่าอย่างอนุกรมนะ
x
พี่น้องจะเจอและรูปแบบเนี้ยมันซ้ำมากเลย เป้าหมายของเราไม่ใช่ว่าแบบ เราทำแบบไม่มีเป้าหมายอะทำแล้วก็จำมันไปทุกรูปแบบอะพี่น้องนึกออกป่ะว่าเราจะไม่จำทุกรูปแบบละ10วัน พี่น้องเปิดอนุกรมแค่วันละชุดพอ ยากไปไหม อนุกรม วันละ1ชุด เห็นไหมครับว่าถ้าแค่วันละ1ชุดพี่น้องก็จะเจอโจทย์ที่แบบเฮ้ย e เนี่ยซ้ำ e เนี่ยซ้ำ e เนี่ยซ้ำใช่ครับแล้วพี่น้องก็จะไปเอารูปแบบซ้ำๆเนี่ยแล้วพี่น้องก็จะไปทำวันนั้นแหละได้ นั่นแหละเอาจริงๆอ่ะคอร์สเรียนที่ผมเปิดนะแทนที่พี่น้องจะต้องไปนั่งดูกันทุกวันทุกวัน ผมก็แค่ดูมาให้แล้วก็สรุปมาเป็นแค่1วันเท่านั้นเอง1วันที่ติว แต่ผมถามก่อนครับพี่น้องครับถ้าเอาจริงๆนะมันได้ฝึกอย่างอื่นด้วยมันได้ฝึกกระบวนการคิดอย่างอื่นด้วยพี่น้องครับพี่น้องควรไปดูจากข้อสอบจริงนะครับพี่น้อง นี่แหละดังนั้นวันนี้ ในเมื่อสมมุติว่าเรามีตาวิเศษแล้วมีตาวิเศษแล้วนะ เราขอมาลองทำกันสักข้อดูนะสมมุติว่าวันนี้ผมคิดว่าข้อ5เนี่ยมันง่ายมีตาวิเศษง่ายผมก็ไปเลยครับเริ่มต้นทำข้อ5ก่อนเลยปุ้งไหนข้อ5ของเราข้อ5เขาบอกว่าถังน้ำใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งถัง เขียนมาปุ๊บนี่มีน้ำอยู่ครึ่งถังปุ๊บเป็นอย่างนี้ หากใช้ไป1/4ของถังอ้าว ใช้ไป1/4ใช่ไหมโอเคใช้ไป1/4อยากทราบว่าจะเหลือน้ำเป็นเท่าใดของถัง นี่ไงตอนแรกมีอยู่ครึ่งถังแล้วการใช้ไปนะครับใช้ไป1/4ความหมายก็คือแบ่งถังออกมาเป็น4ส่วนถูกปะแล้วก็ใช้มันออกไป1ส่วนเท่านั้น เห็นไหมพี่น้องแล้วส่วนนี้มันก็คือส่วนที่มีน้ำถูกปะเนี่ย เห็นไหมว่าตอนเริ่มต้นน่ะมันมีอยู่ครึ่งเดียวมันไอ้ครึ่งเดียวจริงๆมันคือ1/2นะ แต่ถ้าเกิดมันแบ่งเป็น4ส่วนเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเราเอาส่วนเล็กๆเนี่ยออกไป1ส่วนสุดท้ายมันจะเหลือส่วนนี้ส่วนเดียวซึ่งส่วนเดียวเขาเรียกว่า1/4ครับพี่น้องดังนั้นจริงๆข้อนี้เราตอบได้เลยครับว่าเป็น1/4เห็นป่ะจริงๆข้อนี้คือข้อง่ายมันมีนะกพเนี่ยข้อง่ายมันมี เราก็ไปค้นหาข้อง่ายแค่นี้เองจากรูปแบบที่เราทำไปเรื่อยๆเนาะ นี่แหละพี่น้องวันนี้คือเทคนิคที่ผมเอามาฝาก ทำให้ทันทำอย่างไรพี่น้องครับ ข้อสอบชุดนี้มันเป็นรอบวันที่ผมจำวันไม่ได้วันที่20มั้งข้อสอบทั้งหมดเนี่ยวันที่20พฤศจิกายนเป็นรอบ paper เดี๋ยวพี่น้องลองไปดูนะลองไปดูนะพี่น้องนะแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์ไอ้นี่แหละวิธีการทำข้อสอบให้มันทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์ไปหน้าเพจนะพร้อมกับแนบคลิปอันนี้ไปด้วยยังไงพี่น้องก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เอาไว้เนาะนี่แหละคือสิ่งที่จะมาแชร์กันในวันนี้เป็นเทคนิคสำคัญมากๆอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวที่ผมทำเนาะโอเคเดี๋ยวผมมาอ่านคอมเมนต์ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะ โอเค